GeForce RTX 50 เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาประมาณเดือนเดียวเองนะครับ และปัจจุบันเนี้คือคนยังไม่สามารถหาซื้อการ์ดมาใช้ได้เลย เพราะว่าจำนวนผลิตกับความต้องการเนี่ยมันไม่พอนะครับ แต่ตอนนี้ฮะเราได้เห็นข้อมูลข่าวเกี่ยวกับการ์ดจอรุ่นถัดไปของ NVIDIA หรือว่า GeForce RTX 60 เข้ามาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไอ้การ์ดตัวนี้ครับใช้ชื่อ codename สถาปัตยกรรมว่า Rubin นะครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเอามาจากชื่อนักดาราศาสตร์อย่าง Vera Rubin ที่เป็นปกติของ NVIDIA อยู่แล้วนะครับ ปกติหมายความว่ายังไง หมายความว่า NVIDIA เนี่ยเวลาเขาจะตั้งชื่อไอ้ codename ของการ์ดจอทั้งหลายเนี่ยเขาก็ไปดูบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ หรือว่านักทำคอมพิวเตอร์อะไรสมัยโบราณ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นคนที่มีความสำคัญด้านเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับจะเอามาตั้งชื่อเป็น codename ของการ์ดจอ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็น Vera Rubin หรืออาจจะเป็น Rubin คนอื่นๆ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผม search Google มาว่า Rubin คนแรกเป็นใคร ผมก็พูดไปอย่างนั้นเท่านั้นเองนะครับ ข้อมูลของฮาร์ดแวร์ตัวใหม่เนี่ยครับมาจาก hardware leaker ที่ชื่อว่า Harukase 5719 ขาประจำที่ออกมาปล่อยข้อมูลหลุดของการ์ดจอแบบบ่อยๆ เลยนะครับ และหลังจากนั้นครับก็มีทางเว็บไซต์ 3dcenter.org นะทำการ follow up ข้อมูลมาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรวมแล้วผมว่าน่าสนใจระดับหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังกับตัว GeForce RTX 5060 เนี่ยฮะก็คือประสิทธิภาพด้านการประมวลผล rasterization หรือว่าพวกพลังดิบทั้งหลายเนี่ยฮะจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10% และ Ray Tracing ที่ 20% ฟังดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจเลยป่ะ ไอ้ rasterization 10% Ray Tracing 20%เนี่ย ในขณะที่ฟีเจอร์ DLSS 5 เนี่ยจะทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้นกว่า DLSS 4 ไปอีกคูณ 2 หรือว่าเท่าตัวนั่นเองนะครับ ถัดมาฮะก็จะมีคนจากทาง 3D Center ออกมาพูดอีกนะครับว่าไอ้การ์ดตัวใหม่เนี่ยใช้เทคโนโลยีการผลิต 3 นาโนเมตรของ TSMC นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่นี้นะครับ มันควรจะดีขึ้นมากกว่านี้ อย่าง Ray Tracing เนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมระดับ 50%ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าไอตัว rasterization เนี่ยอาจจะยังไม่ได้พัฒนาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ VRAM ใน gen ใหม่เนี่ยจะต้องให้มามากขึ้นกว่านี้นะครับ อย่างเช่นตัว 6090 เนี่ยก็ควรจะให้มาที่ 48 GB ฮะ อีกอย่างที่คาดว่าจะได้มานะครับก็คือในเรื่องของ SLI ที่เขาเลิกเรียกกันแล้ว แต่ว่าเรียกกันว่า NVLink กันแทนนะครับ ไอฟีเจอร์นี้มันทำให้การ์ดจอหลายตัวเนี่ยมาสามารถทำงานเป็น pool เดียวกันได้ ก็ดูแล้วอาจจะเหมาะสมสำหรับคนทำงานเป็นหลักนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยการ์ดจอหลายๆใบมันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่ถ้าคุณเอาไปทำงานประมวลผลจริงเนี่ยมัน combine พลังการประมวลผลได้นะครับ และก็จะสามารถ pool VRAM ได้เยอะขึ้นด้วยเช่นกัน อย่างเช่นตัวไอ้6090 เนี่ยถ้าสมมติว่า VRAM ให้มา 48 นะ ก็สามารถรวมกันเป็น 96 GB เลย เอาไปทำงาน AI หรือว่าตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแจ่มมากๆเลยนะครับ และด้าน gen ของ Memory เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเราก็อาจจะก้าวข้ามเข้าสู่ยุคของ GDDR7X แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าที่เขาเขียนมาแล้วผมเอามานำเสนอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ กาวสักหน่อยนะครับ เพราะเขาเขียนอยู่นะครับว่าเขาเขียนว่า I guess นะครับ คิดว่าเราเดาว่าแล้วก็คนที่ 2 เขียนว่า would be nice to see ก็แปลว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นไปได้นะครับ ว่าต่อให้เขาเป็น hardware leaker อะไร แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นข้อมูลที่เขาแค่จินตนาการ หรือว่าอยากให้เห็นออกมาเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไง คิดว่า NVIDIA 60 Series เนี่ยมันจะมีความน่าสนใจประมาณไหน และต้องการจะเห็นอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ